ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ We go to Oath of Allegiance ค่ะ ไปรับใบประกาศ Citizen กันท่ามกลางครอบครัว พี่เอ็มเคอยู่ไหนคะ นี่คุณสามีก็มาให้กำลังใจค่ะท่ามกลางพายุฝนค่ะ เราผู้ไม่ lucky วันนี้ lucky แล้วนะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เป็นเดือนเลยกว่าจะได้วันนัดสัมภาษณ์นะคะ วันนี้ก็ได้สักทีนะคะ ก็เตรียมตัวกันมาแต่เช้าเลยค่ะท่ามกลางพายุเฮอริเคนแต่เราโชคดีค่ะ โดนแค่หางๆนะคะ ตอนแรกเรา นึกว่าจะไปที่downtown Tupelo นะคะ ปรากฏว่ามาที่ National Parkway นะคะ Big Forest Big Park นะคะ in Mississippi ค่ะ นี่สวยงามค่ะ ธรรมชาติสวยงามเย็นสบายนะคะ เราเจอแต่หางหางเฮอริเคนนะคะ โชคดีไป แต่ว่าใครที่เจอพายุนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ go to celebrate ค่ะ Citizen can vote now นี่ครอบครัวอบอุ่นพามา พี่เอ็มเคก็เป็นยังไงคะ <laughs> เลื่อนวันสอบเลยใช่ไหมคะ นี่แต่งตัวสวยงามเพื่อมาฉลองกับคุณแม่นะคะ ค่ะสวัสดีทักทายทุกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพี่เอ็มเค พี่เอ็มเคก็ลาสอบมาเลยนะคะนี่ เปลี่ยนวันสอบมากับมัมเลยค่ะ ไปที่ National Parkway ค่ะ Tupelo Mississippi เอาไว้รอคอยมานานนับเดือนเลยค่ะเพื่อนๆตอนแรกก็รีบนะคะ จากนี้ไม่รีบแล้ว <laughs> โอ้ยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำค่ะท่ามกลางพายุเฮอริเคน แต่ว่าเราโดนแค่หางก็เลยเป็นฝนเหมือนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ สุขสดชื่นค่ะ นี่ go to get certificate citizen ค่ะ เข้าพิธีสาบานตนค่ะ เป็น American citizen แล้วนะคะ Thank you everyone ค่ะ นี่ celebrate with art นะคะ Congratulations myself ค่ะ step ต่อไป สงสัยต้องรอแบบว่าคนเยอะๆนะคะ เขาถึงเรียกเราเนาะเป็นเดือนเลย เราจะได้ที่จอดรถไหมนะทีนี้ <laughs> Go to Oath of Allegiance U.S. Citizen ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ With family Thank you family ท่ามกลางสายฝนค่ะ